สวัสดีนะครับ วันนี้ มีภารกิจนะครับ พอดีว่า เจ้าตัวเล็กนะครับ กระแตน้อยสองตัวเนี่ยนะครับ มันร่วงลงมาจากต้นไม้แล้วก็ โดนแมวตะครุบนะครับ แล้วก็ คาบเข้ามาในบ้าน นี่ เห็นไหม อันนี้เลยต้องไว้ในที่สูงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปข้างนอกมา เนี่ย หมกหมกอยู่ในเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาป้อนนมครับทุกคน เดี๋ยวจะเอามาป้อนนมกัน เพราะว่า มันยังไม่แข็งแรง กลัวว่าถ้าเอากลับขึ้นไปไว้ แล้วก็จะ โดนสอยลงมาเหมือนเดิมนะ อันนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกเลยที่ต้องมีก็คือ แก้วนะครับสำหรับชงนมนะ แล้วก็ นะนมแพะสำหรับสัตว์เล็กนะครับ ซึ่ง ก็มีหลายยี่ห้อเนาะ อันนี้ก็เป็นสำหรับนมของแมวเหมียวนะครับ ที่ไปเจอมาที่ร้านอาหารสัตว์ ถามว่าทำไมต้องเป็นนมแพะ เพราะว่าถ้าเป็นนมวัวเนี่ยนะครับ สัตว์เล็กๆเนี่ยเขาจะไม่ย่อยนะ นะครับ ต้องใช้เป็นนมแพะหรือนมทดแทนสัตว์เล็กแล้วแต่จะเรียกนะครับ เท่านั้นยกเว้น ถ้าคุณไปซื้อกระรอกมาจากสวนจตุจักรอ่ะเขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> แม่ค้าเขาก็จะส่วนใหญ่เขาจะป้อนซีรีแลกมาเนาะซีรีแลกมันก็พอให้อิ่มท้องได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันจริงซีรีแลกเนี่ยไม่มีสารอาหารไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับ สัตว์เล็กเลยแม้แต่นิดเดียวนะ เพราะฉะนั้น คุณหมอเขาก็ไม่แนะนำนะครับ เขาข้อแนะนำให้เป็นนมแพะหรือนมทดแทนสัตว์เล็ก เดี๋ยววันนี้จะชงให้ดูด้วยจริงๆมีคลิปนะครับ ในสายธาตุเนี่ยมีคลิปเก่าๆ ตอนนั้นเลี้ยงเจ้าเฮอร์ไมกับเจ้ารอน ปรากฏก็เลี้ยงกันจนโตนะครับ แล้วก็ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปแล้ว เพราะว่าเขาพอเขาติดสัตว์แล้วเขาก็ คือกระรอกเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่มี ความรักอิสระ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าถึงเวลาปั๊บเขาก็อยากจะกลับไปคืนคืนสู่ธรรมชาติเขาเราก็ต้องปล่อยเขาไปเนาะ เนาะ ทีนี้ที่นี่ลำปางไง เราก็เลยต้องหาของใช้เองนะครับ มีแก้วชงนม มีนมใช่ไหม แล้วก็ต้องมี ไซลิงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไส้ไก่ เนี่ยจะใส่ได้ไหมเนาะ ถ้าเป็นร้านที่กรุงเทพอ่ะ เขาก็จะมีให้เราแบบเป็นชุดสำเร็จรูป ไม่ต้องมานั่งทำ เออ โหดูยากจังเลย เดี๋ยว ได้อยู่ <coughs> นะครับแล้วก็เอาจริงๆไม่เคยป้อนนมลูกกระแตมาก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นเจ้าลูกกระแตเนี่ยอยู่ไหนกันหมดละ <laughs> มันไม่แน่ใจว่ามันร่วงลงมาหรือว่าไอ้เหมียว นักล่าทั้งหลายมันมันปีนขึ้นไป ตะปบลงมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่เคยป้อนลูกกระแตมาก่อนเดี๋ยววันนี้จะมาป้อนให้ดูกันนะครับ แล้วก็น้องก็สะบักสะบอมพอสมควรแหละเพราะว่าโดนแมวคาบมา ก็ ไม่รู้ว่าจะ รอดไม่รอดช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไม่แน่ใจ อันนี้ไส้ไก่เราก็ต้องใส่ประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวลองยัดไส้ไก่แป๊บนึง อ่ะเรียบร้อย เข้าที่เข้าทาง สั้นไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะปากเล็กน่าจะได้อยู่ น่าจะพอดีนะครับ อ่ะนี่นะ จุกนมเทียม อ่ะชงนมเลย ชงนมชงนม อืมอัตราส่วนก็จำไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่ารู้สึก มันก็นานแล้วเนาะ รู้สึกว่าจะใส่ครึ่งช้อนชา ปึ๊บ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  นี่ก็ลอกเด็กด้วย มันอาจจะปรับท้องไม่ทัน เอานมครึ่งหนึ่ง ล่วงไปเยอะละ สองตัวใช่ไหม อีกนิดนึง อืม นี่นะ อันนี้เดี๋ยวมันจะหกไหมเนี่ย ใส่น้ำ ปกติมันหนึ่ง นมหนึ่งส่วนน้ำสองส่วนโอ้ย นะฮะนมหนึ่งส่วนน้ำสองส่วนอันนี้ก็น่าจะพอดี น้ำหนึ่งช้อน แล้วก็ตี เดี๋ยวดูที่ความเข้มข้นได้ไหม อ่าได้อยู่ นมหนึ่งส่วนน้ำสองส่วนนะครับถ้าจำไม่ผิด ต้องขอโทษด้วยนะอันเนี้ยถ้าถ้าจำผิดยังไง ต้องขออภัยเลยเพราะว่า ไม่ได้เลี้ยงน้องนานมาก นะครับ แต่เท่าที่จำได้เมื่อก่อนเนี่ยจะตัก อ่านมช้อนชาหนึ่งแล้วก็น้ำสองช้อนชาอันนี้นะถ้าจำไม่ผิดจริงๆนะสีนมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ภาชนะนี้ต้องสะอาด นะครับล้างทุกครั้งหลังจากใช้เสร็จ นะอันนี้เดี๋ยวสลิงต้อง ล้างเหมือนกันนะครับ ล้างแก้วก่อนเลยอันดับแรก เสลิงก็ต้องล้างก่อน ทำความสะอาดครั้งแรก จริงๆเขาก็อยู่ในแพ็คของเขาอ่ะ มันก็ฆ่าเชื้อโรคมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง อ่า นิดหนึ่ง หุ้ย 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 มันเก่งเว้ย มันเก่งเว้ย เฮ้ย มันกระโดดโลดเต้น นี่ นี่ มันกระโดดโลดเต้น เดี๋ยวต้องไปป้อนในบ้านนะครับ เพราะว่าไอเหมียวรออยู่เพียบเลย นี่ เดี๋ยวให้ดู เหล่านักล่ารออยู่เพียบเลยนะครับ <laughs> มา ได้เวลาในการป้อนนะครับ ทีนี้มันจะยอมให้เราจับไหมไม่รู้ เพราะว่า มีความปราดเปรียวเหลือเกิน นม อันนี้จริงๆรู้สึกว่าข้นได้อีกนะ แต่ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละ <coughs> อ่า เหมียวก็จ้องเลย จ้องออกมาจากข้างนอกบ้านเลย อุ้ย อุ้ย จะเอาไงลูกจะให้จับหรือว่า จะกินแบบ จะกินแบบนี้เลยไหม จมูกไวนะ มันได้กลิ่นนมนะเนี่ย รู้สึก พยายามอย่าให้มันมีฟองอากาศนะครับ เดี๋ยวท้องอืด กินปะ หึ เก่งแล้วนะ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนะ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดิก อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัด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  มีความปราดเปรียวนะครับ มีความกัด อืม มีความกัดนะ มีความกัดนะ จะเอาออกมาได้ไง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อยู่ข้างล่าง เอามาทีละตัว ต้องคงต้องใช้ผ้าช่วยนะครับ เพราะว่า เจ้าเด็กน้อยนี่ดื้อนะ ดื้อ อืม เขาเป็นสัตว์ป่านะครับ ต้องเข้าใจ มันมันจะไม่ สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะดูแลได้ง่ายดายนัก นี่ มา คือถ้าจะเลี้ยงนะ ถ้าจะเลี้ยงให้เชื่องก็ต้องใช้เวลานะครับ แต่ว่าตรงนี้ เราแค่ ต้องการ ดูแลน้องชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ก็ต้อง เวลาจับก็ต้องล็อกดีๆ นะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> จะจับก็ต้องล็อกดีๆ แล้วก็เอานมยัดเข้าปากไปนะครับ อุ้ย บีบเกินว่ะ เห็นไหม ค่อยๆ ค่อยๆทีละนิด ตัวนี้โดนจิกตาบอดซะละมั้ง เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นเลยอ่ะ นี่นะครับ กินอีกหรือกินอีก อีกนิดนึง อืม นะ ต้องระวัง เดี๋ยวจะสำลักนะ โอ้ย กินเป็นเรื่องเป็นราวเลยเว้ย อืม กินเป็นเรื่องเป็นราวเลยเว้ย เห็นไหม <laughs> ล้นแล้วอ่ะ อย่างนี้เริ่มบ้วนละ อย่างเงี้ย เริ่มบ้วน <coughs> พอดีไม่เห็นหน้ากล้องนะครับ ก็เลยพยายาม ให้เข้าใกล้ที่สุด วิธีช่วยชีวิตลูกกระแตน้อย เอ้ย พอละ เดี๋ยวอีกตัวไม่ได้กิน พอแล้วลูก อืม เช็ด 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 เช็ดให้มัน นะ อันนี้คือเขาจะยังไม่เชื่องกับเราอ่ะ ถ้า ถ้าเขาเชื่องเชื่องกับเรา เราจะต้อง นะครับ ตามภาษา ถ้าเป็น เป็นแม่มันอ่ะ เขาก็จะต้องเลีย เลียตูด เลียอะไรตรงนี้นะครับ ให้เขา ให้เขาอึฉี่นะครับ ตามภาษา อันนี้คือเขายังไม่ชินนะ ต้องค่อยๆปรับสภาพนะครับ ต้องค่อยๆปรับสภาพอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวพอเริ่มชินมือเนี่ย ได้กลิ่นมือเราบ่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะชิน เดี๋ยวเขาก็จะชิน เขาก็จะรู้แล้ว เฮ้ย ถึงเวลาต้องกินนะ ตอนนี้มันเล็กมากทุกคนดูสิ มันเล็กตัวมันน้อยนะครับ คือถ้าปล่อยน้องไปตอนนี้น้องมีโอกาส เดสมอลเล่สูงมากเลย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยนะครับ ถ้าปล่อยไปตอนนี้มีโอกาสตายสูงมาก เพราะฉะนั้น นะครับ เราก็เลยจำเป็นที่ต้อง ดูแลเขาก่อน นะ ดูแลเขาก่อนแล้วเดี๋ยว ให้เขาแข็งแรงมากกว่านี้นะครับ ค่อยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปนะ อ่ะพอแล้วหนูกินแค่นี้พอ อืม ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาอีกตัวมาก่อน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน กระดุกกระดิก กระดุกกระดิก อืม มา อืม อุ๊ย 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 หลุด หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว อ่ะ ตัวนี้กลับเข้าไป อุ๊ย ตกใจ ตกใจ วิ่งเก่งจังเว้ย <laughs> เฮ้ย นี่เราก็ เราหลอนอยู่นะ เพราะว่าตอน ตัว เคยโดนกระรอกกัด เราก็ยิ่งหลอนๆอยู่ ไอ้ตัวนี้กระโดด เหมือนลูกหนูเลยอ่ะ น่ากลัวจริงๆเลยนะครับ เอ้ย ก็จะจับได้ ดูสิ ก็จะจับได้ มานี่ มา จัดทรงก่อน จัดทรงก่อน อืม ฉันก็ยังไม่ชินเธอ เธอก็ไม่ชินฉัน พอกันนะจ๊ะ ว่ากันไม่ได้นะ อุ๊ย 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 นมหลด ไม่เคยใช้สลิงยาว ตัวนี้ยังไม่กิน กินไม่เป็น เห็นไหมครับ โห กว่าจะจับได้อะ วิ่งลงไปใต้โต๊ะอะ ตกใจหมดเลยอะ กิน กินดีๆ จะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนโทษทีเพราะว่า <laughs> ต้องให้เขาอยู่ในท่าที่ไม่หลุด เพราะว่าเขายังตกใจแมวอยู่เดี๋ยวเขาก็จะ กระโจนกระโดดรถเต้นนี้ แต่ยังเอามือมาจับเห็นไหม ยังมีความเอามือจับนะ ยังรู้นะ โอ้ ไม่ทำอะไรนะลูกนะ ไม่ทำอะไรนะ กระโดดมาซะตกใจเลยเมื่อกี้ กินให้หมด เนี่ยต้องใช้ผ้าไปก่อน นี่ตัวนี้ลืมตาแล้วเห็นไหม ตาเป้ว แล้วถ้าเขาเป็นอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าเลี้ยงจนโตก็ไม่เชื่องนะครับ ถ้าคุณไปเจอลูกกระรอกอะนะครับ ที่ขี้ตื่นแบบนี้ตั้งแต่เด็กอะ คุณเลี้ยงไปจนโตก็ไม่เชื่อง นะฮะ กินมั้งไหมเนี่ยหรือหกหมด อืม ไม่ดูดเลยอันนี้ ไอ้ตัวนี้น่าจะได้ซีรีแลกไปหน่อยเมื่อเช้านะครับ เพราะว่าเพิ่งร่วงมาอีกตัวหนึ่งตัวนู้นเพิ่งร่วงมา อ่ะปล่อย ปล่อยลูก โอเค พอแล้ว อืม เช็ดกัน เช็ดนิดนึง วิ่งเก่งนะ เห็นอย่างนี้นะ วิ่งเก่งนักนะ หืม ตัวน้อย เห็นไหมครับ นี่ ตัวกระเปียกหนึ่ง เผลอไม่ได้เลย วิ่งอย่างกับจรวดเลย นี่ ดูสิ อ่ะ พอละ วันนี้เราทำความรู้จักกัน <laughs> มันเหมือนก้อนขนมปังเลยอะ ดูดิ มันเหมือนก้อนขนมขี้อะ <laughs> เหมือนขนมอุนจิอะ น่าเกลียดเหรอ กระแตน้อย กระแตมันจะเปรียวมากเลย มันจะเปรียวกว่ากระรอกอีก โอ้โห อีตกกระจายเลย กระโดดออกมาได้ เนี่ย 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 มีการแคบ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  เนี่ย มีการแคบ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  อืม ไป อยู่ในนี้แหละ อ่า เรียบร้อยไปนะครับ ภารกิจของเราวันนี้ เรียบร้อย ป้อนนมเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะรอดอีกกี่วัน โอ้ย พอแล้วเหนื่อย บ๊ายบาย